เนี่ยชาวบ้านไม่รู้หรอกเดินเข้าไปอ่ะตีไฟตาย แต่ฉะนั้นก่อนเข้าไปบ้านที่ไม่ตัดระบบไฟก็ต้อง ใช้เครื่องเนี่ยคาเช็คไฟ
อ่าได้แบบนี้ได้ แต่เวลาเราเนี้ยเวลาเราคนไปใช้ก็จะเทสได้ไง ว่ามันทำงานหรือเปล่า เอาไปลองเลยไหม
ใช่ตรงสตาร์นะครับ ท่วมสูงด้วย
ว่าจะมอบให้ รองผู้ว่า นี่เป็นเครื่องเทสเฉย
ไปเลยเสร็จยังไปเลยส่งไปเลย ไปป่ะ ไป ครีมดีกว่าครีมปัดปัดตุ๊กแก
ใกล้เกิดแล้วมั้ง ป่าที่บีมบีม
เอาครีมสั่นเลย
แกะนี่ออกไงก่อนเคเบิลไทกรรไกร
ทำล่มๆเนาะ ค่อยๆทำไป เนี่ยทำแล้วเทสเงี้ยเทสงี้ อย่าดึงแรงนะเดี๋ยวมันขาดเออ อ่ะที่นี่รู้เลยเข็มมันทายมีเบิกแล้วลูกไปลองนะเอออันนี้เอาพี่มาตัดโอเคไหม ตัดแล้วทำนี้ครูบอก ประมาณนี้ โอเคไหม ล่มๆก็ได้งั้นหนูหนูหนูเพราะว่ามันมันนานแล้วนะ ฐานซื้อมาเกิน ตรงนั้นไม่มีเช็คนะ อ๋อใช่